วันนี้ผมมางานที่หาดใหญ่ครับ ก็เลยได้แวะมาร้านหนังสือ stand alone แห่งเดียวในเมืองหาดใหญ่ที่ยังหลงเหลืออยู่ครับ นี่คือร้านนายอินหาดใหญ่ ซึ่งบริหารงานโดยบริษัทเพลินอักษร เมื่อก่อนเนี่ยนะครับเขาเป็นร้านดอกหญ้าครับ แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นนายอินนะครับ นับไปนับมาเนี่ยโอ้โหเกือบ สามสิบ ปีแล้วนะครับ ที่ร้านนี้อยู่คู่เมืองหาดใหญ่ ไม่ว่าใครอยากอ่านหนังสืออะไรมาที่นี่ได้อ่านแน่นอนครับ เพราะว่าร้านใหญ่โตมาก มีหนังสือหลากหลายแนวครับ ไม่ว่าจะเป็นนิยาย เป็นแนวประวัติศาสตร์นะวรรณกรรมเยาวชนนะ นิยายสืบสวนสอบสวนนะ ความรู้ทั่วไปนะ โอ้โห ครบเลย ใครอยากได้อะไรนะครับ มาที่นี่มีแน่นอน หรือแม้กระทั่งว่าใครที่ยังไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ย จะอ่านอะไรจะซื้ออะไรมาก่อนครับ ค่อยๆเดิน ค่อยๆเลือกเจอแน่นอนเลย หนังสือดีมีคุณภาพครับ หนังสือใหม่ที่เพิ่งออกวางขายนะครับ ร้านนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ เพราะว่าหลาย ๆ เล่มนะครับเขาไปรับมาจากงานสัปดาห์หนังสือที่กรุงเทพเลย นั่นแปลว่าชาวหาดใหญ่ไม่ต้องกังวลนะครับ มาที่นี่หนังสืออะไรมีให้หมดเลย ร้านใหญ่โตโอโถงกว้างขวางเดินสะดวกด้วยนะครับ นี่ถ้าเราขึ้นไปข้างบนนะครับ โซนนี้เนี่ยเป็นโซนหนังสือเรียนต่างๆ ก็มีเหมือนกันนะครับ เรียกว่าครบเครื่องมากๆเลย ใครที่อยากหาอย่างอื่นที่ไม่ใช่หนังสือที่นี่ก็มีครับเขามีโซน non-book ไงพวกเกมพวกของเล่นต่างๆ มีครบหมดเลยอ่ะมากันครับ ร้านนายอินหาดใหญ่จ้า